สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้ง วันนี้เราจะคุยกันถึงคดีที่ต้องบอกว่าเป็นปริศนามานานมากจริง ๆ ครับ การหายตัวไปของชายหนุ่ม 5 คนจากยูบาเคาน์ตี้แคลิฟอร์เนีย คนมักจะเรียกเคสนี้ว่า 5 หนุ่มยูบาเคาน์ตี้นะครับ หายไปแบบไร้ร่องรอยเลยหลังไปดูบาสเกตบอลกันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 1988 นู่นเลย
ค่ะ เป็นคดีที่ทิ้งคำถามไว้เยอะมากจริง
ครับ วันนี้เราจะใช้ข้อมูลบันทึกต่างๆ ที่มีอยู่ มาลองไล่เรียงดูว่าอะไรคือจุดที่มันแปลกที่สุดในการหายตัวไปครั้งนี้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นตามมากันแน่ เรื่องมันเริ่มแบบมีกลิ่นแปลกๆ ตั้งแต่ตอนเจอรถของพวกเขาแล้วครับ รถไปจอดอยู่ห่างจากบ้านตั้ง 70 ไมล์
ๆ อือฮึ70ไมล์นี่ไกลมากนะคะ
ใช่ครับ และยังไปคนละทิศกับทางกลับบ้านอีกนะ ดันไปอยู่บนถนนในป่าที่เปลี่ยวๆ มีหิมะอีกต่างหาก
ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วพวกเขาก็รู้เส้นทางกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เหมือนจะมีแผนที่ติดรถไปด้วยซ้ำ
นั่นนะสิครับ แล้วจุดแรกที่มันดูขัดๆกันมากๆ ก็คือ สภาพรถที่เจอ
ใช่เลยค่ะ คือบันทึกบอกว่ารถน่ะติดหิมะอยู่ก็จริง แต่มันเป็นหิมะตื้นๆ แบบว่าถ้าช่วยกันเข็นก็น่าจะพอขยับออกได้ไม่ยากเลย
อ่าฮะ ไม่น่าจะต้องถึงกับทิ้งรถไว้ตรงนั้น
ถูกต้องค่ะ แต่พวกเขากลับทิ้งรถไว้ แล้วของกินของดื่มที่เพิ่งซื้อมาจากร้านค้าก่อนหายตัวไป ก็ยังอยู่ครบในรถเลยนะคะ
ยังอยู่ครบ
ค่ะ แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือ ในบันทึกเนี่ยระบุชัดว่าใต้ท้องรถไม่มีร่องรอยความเสียหายอะไรเลย
ไม่มีรอยเลย ทั้งที่ขับเข้าไปบนทางแบบนั้นนะทางลูกรังขรุขระมีหิมะ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยกับสภาพถนนแบบนั้นนะคะ มันต้องมีรอยขูดรอยกระแทกบ้างสิ
โหฟังดูไม่ชอบมาพากลตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะครับ แล้วพอหลายเดือนผ่านไป เรื่องมันก็ยิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่
ค่ะ พอหิมะเริ่มละลาย ก็เริ่มมีการค้นพบร่างของพวกเขา
พบสี่ศพใช่ไหมครับ
แต่สภาพก็ต่างกันไปอีก
ครับ
ค่ะสามศพแรกที่เจอเนี่ยสภาพคือเหลือแต่โครงกระดูกแล้ว คาดว่าน่าจะถูกสัตว์ป่าทำลายไปค่อนข้างเยอะ
อืแล้วศพที่สี่ล่ะครับของเท็ดไฟเฮอร์
ศพของเท็ดไวฮอยนี้น่าสนใจมากค่ะ ไปเจอในกระท่อมของกรมป่าไม้ ซึ่งมันอยู่ห่างจากจุดที่ทิ้งรถไว้ออกไปอีกเกือบ 20 ไมล์เลยนะคะ
20 ไมล์เดินเท้าไปเหรอครับนั่น
ก็สันนิษฐานว่าอย่างนั้นค่ะ แต่ประเด็นที่มันน่าฉงนที่สุดของไวเฮอร์ก็คือ สภาพในกระท่อมนั้นนะคะ
มันเป็นยังไงครับ
คือในกระท่อมมีเสบียงอาหารกระป๋องเพียบเลย มีเชื้อเพลิง มีไม้ขีดไฟ มีทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับการเอาชีวิตรอดในสภาพอากาศหนาวแบบนั้นได้สบายๆเลยค่ะ
มีครบเลย
ค่ะ แต่ผลชันสูตรกลับบอกว่าเขาเสียชีวิตจากการอดอาหาร แล้วก็ภาวะตัวเย็นเกินไป hypothermia นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ มีอาหารเต็มไปหมดแต่กลับอดตาย เป็นไปได้ยังไง
นั่นสิคะ มันเหมือนกับว่าเขาเปิดอาหารกินไปแค่ไม่กี่กระป๋องเท่านั้น ทั้งๆที่มีอยู่เยอะมาก แถมยังมีข้อสันนิษฐานอีกนะคะว่า เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในกระท่อมนั้นคนเดียว
หมายถึง อาจจะอยู่กับ
เปรี่มาเทียสค่ะ คนเดียวในกลุ่มที่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครพบร่างเลย มีการคาดการณ์ว่าพวกเขาอาจจะรอดชีวิตอยู่ในนั้นด้วยกันนานถึง 13 สัปดาห์ ก่อนที่ไวเฮอร์จะเสียชีวิต
13 สัปดาห์ แต่สุดท้ายก็อดตายมันเหลือเชื่อมากๆเลยแล้ว แบบนี้ไอ้ทฤษฎีที่ว่าพวกเขาแค่หลงทางมันยังดูน่าเชื่อถืออยู่อีกไหมครับเนี่ย
ก็นั่นแหละค่ะ พอเอาข้อมูลทั้งหมดมาต่อต่อกัน ทั้งเรื่องเส้นทางที่คุ้นเคย การมีแผนที่ติดรถ สภาพรถที่ดูไม่เสียหายแต่กลับถูกทิ้งไว้ทั้งที่น่าจะขยับได้ง่าย ๆ แล้วก็การตายอย่างปริศนาของไวเฮอร์ในกระท่อมที่เต็มไปด้วยเสบียง ทฤษฎีหลงทางมันก็เลยดูอ่อนไปเลยอะค่ะ จริง ๆ มันเหมือนมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่า อาจจะมีใครหรืออะไรบางอย่างบังคับชักจูง หรือทำให้พวกเขาต้องไปอยู่ในสถานการณ์นั้น ไม่ใช่แค่การตัดสินใจผิดพลาดกันเอง
ซึ่งมันก็อาจจะไปสอดคล้องกับคำให้การของพยานคนหนึ่งด้วย โจเซฟชอนส์จำได้ไหมครับ
อ๋อ คนที่รถติดหิมะอยู่แถวนั้นเหมือนกันในคืนเกิดเหตุ ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ครับ เขาบอกว่าคืนนั้นน่ะเขาเห็นแสงไฟฉาย แล้วก็ได้ยินเสียงคนคุยกัน เสียงเหมือนมีผู้หญิง มีเด็กร้องไห้ด้วย อยู่ไม่ไกลจากจุดที่รถของห้าหนุ่มถูกพบในเวลาต่อมา
แล้วพอเขาตะโกนเรียก
พวกนั้นกลับเงียบกริบเลยครับ แล้วก็ดับไฟฉายทันที ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจมากๆเลยตอนนั้น
นอกจากความลึกลับของตัวเหตุการณ์เองแล้วนะคะ ยังมีเรื่องที่น่ากังวลมาก ๆ เกี่ยวกับการสืบสวนคดีนี้ด้วยค่ะ
ยังไงครับ มีปัญหาอะไรกับการสืบสวนเหรอ
มีข้อกล่าวหามาโดยตลอดเลยค่ะ ว่าการจัดการคดีในช่วงแรก ๆ เนี่ย มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้น แล้วก็เหมือนจะมีการปกปิดข้อมูลบางอย่างด้วย อย่างเช่น มีบันทึกภายในของตำรวจเองที่ระบุว่าสงสัยว่าอาจจะเป็นคดีบุคคลหายฆาตกรรมตั้งแต่เนิ่นๆ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่ข้อมูลนี้กลับถูกปิดบังจากแม่ของแกรี่มาเซียสมานานเกือบ 50 ปีเลยนะคะ เพิ่งจะมีการเปิดเผยออกมาไม่นานนี้เอง
50 ปี ทำไมถึงต้องปิดด้วยล่ะครับ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้น มีข้อมูลที่เพิ่งเปิดเผยออกมาไม่นานนี้ที่น่าตกใจยิ่งกว่าอีก
อะไรครับ
คือมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนคดีนี้ในระยะเริ่มแรกสุดเลยนะคะ ทั้งจากหลาย ๆ เคาน์ตี้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีชื่ออยู่ในสิ่งที่เรียกว่าบัญชีเบรดี้หรือ Brady List ค่ะ
บัญชีเบรดี้มันคืออะไรครับ ชื่อดูไม่ค่อยดีเลย
ใช่ค่ะ มันคือรายชื่อเจ้าหน้าที่ที่เคยมีประวัติการประพฤติมิชอบในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ เช่น ปลอมแปลงหลักฐาน ให้การเท็จ หรือมีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถืออื่น ๆ การที่เจ้าหน้าที่ชุดแรกที่ทำคดีนี้ ทุกคนมีชื่ออยู่ในบัญชีนี้เนี่ย
โอ้โห
มันไม่ใช่แค่เรื่องผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ แล้วค่ะ แต่มันอาจจะบ่งชี้ถึงปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น อาจจะเป็นปัญหาเชิงระบบ หรือกระทั่งความเป็นไปได้ของการปกปิดข้อมูลโดยเจตนา ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการค้นหาความจริงในคดีนี้มาตั้งแต่ต้นเลย
โห ฟังแล้วขนลุกไปอีกแบบเลยนะครับเนี่ย แปลว่าปริศนาที่แท้จริงของคดีนี้ อาจจะไม่ได้อยู่แค่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชายหนุ่มทั้ง 5 คนในคืนนั้นกันแน่
ค่ะ แต่มันอาจจะรวมไปถึงคำถามใหญ่ ๆ เกี่ยวกับความโปร่งใส ความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมเองด้วย
และความเป็นไปได้ที่ความจริงอาจจะถูกบิดเบือน หรือถูกซุกซ่อนไว้โดยคนในระบบเอง ซึ่งนี่อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญเลยก็ได้นะครับว่าทำไมเรื่องนี้ถึงยังคงเป็นปริศนาดำมืดมาจนถึงทุกวันนี้
ใช่ค่ะ มันทิ้งคำถามใหญ่ไว้ให้เราคิดกันต่อจริง ๆ ว่า ตกลงแล้วความยุติธรรมที่แท้จริง มันจะมีวันถูกเปิดเผยได้หรือเปล่าในคดีนี้